ธรรมดา เป็นถึงผู้จัดการ ในพื้นที่ภาคอีสาน เป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมัน ซึ่งมีพฤติการการก่อเหตุ วางแผนมาเป็นอย่างดีเป็นปั๊มขนาดกลาง มากกว่าสามพื้นที่ บางเคสเนี่ย มีพฤติการเป็นลักษณะเป็นการชิงทรัพย์ ทำให้ชาวบ้านยิ่งหวาดผวา
แป๊บนึงทำงานอยู่
อยู่ล่ะ
ไปแล้ว ตอนควบคุมตัวเมื่อกี้
เฮ้ยเขาเคลียร์ในบ้าน
ในสิ่งที่ทำศาลท่านก็จะเมตตานะ เอาดูเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ
ปืนไว้ไหน
หมวกกันน็อกอยู่ไหนมีปืนไหม ไม่มี ไม่มี เกี่ยวข้องยาเสพติดไหม
กระเป๋า
เสพยาบ้า กล้องวงจรปิด
เป็นของนอกเหรอ คุยรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่รู้ยังยังไง โอ้ย
ชื่อเล่นชื่อยังเฮ้ย ชื่อเล่นชื่อยัง
โทรศัพท์กี่เครื่องไอ้หนู โทรศัพท์กี่เครื่องโทรศัพท์มีกี่เครื่องเครื่องเดียวเครื่องเดียวนะ
ไปเซเว่นแถว
แต่
ส่งแล้วทิ้งน้ำทำไม
ก็อันนี้ไม่ใช่กล้องที่อยู่เกี่ยว
อ๋อแฉลงไว้ทำอะไรนะ
ใช่ครับ
แล้วปกติก็คือถ้าวันจันทร์ก็ต้องไปเข้าเวรปั๊มสิคะ
เนี่ย